ดูดวงชาวราศีธนู พ้นวันที่สี่สิงหา ของเก่ากลับมา ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้เป็นยังไงเทพเทวดาเข้าข้าง นะผมของเก่าของท่านคืออะไรบ้างวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังสิ่งต่างๆความรู้ต่างๆ นะผมของเก่านะผมไม่ว่าจะเป็นคาถาเวทมนต์ก็ใช่นะรับ sixth sense ลางสัมผัสพิ ลางบอกเหตุสัมผัสพิเศษก็เกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะกลับมาดวงชะตานี้ให้ระวังอย่างเดียวระวังภูตผีปีศาจ ปีศาจมารร้ายโอดคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีของเก่าไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นของดีเสมอไปนะครับ เป็นของที่ชั่วร้ายก็ได้นะแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับผมถ้ายังไงคิดในแง่บวกก็เป็นตกตำแหน่ง The World แสงสว่างบนจันทราส่องแสงมาเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบลงมา ดวงชะตานี้เฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสามถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสได้พบได้เจอเพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบ เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี The Lovers บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็ม Judgment ตำแหน่งในดวงชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ นะผมสิบสิบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย ในเกณฑ์ชะตาการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคล ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองเปรียบเสมือนเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบเรื่องราวต่างๆจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงนี้ใช่ธรรมดาที่ไหน The Empress บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านสี่ไม้เท้าจะลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ล้ำเต้นระบำเพลงกองกันอย่างสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตานี้ชาติก่อนเคยเป็นนักรบเก่า ครับผมอดีตชาติก่อนเคยเป็นนักรบเก่าตกตำแหน่งอะไร Emerald นักรบได้กล้าเสีย หรือว่าเคยเป็นคนที่กล้าหาญเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะไม่เคยกลัวใครคอยช่วยเหลือคนอื่นเยอะแยะมากมายนี่บุญกุศลวาสนาจะกลับมาช่วยเหลือท่าน อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา The Star ส่องแสงบนจันทราดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังอัศวินขี่ม้าถือดาบ ปาดประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูไว้เฮี้ยนเตียนเหรียญใหญ่เริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตา ดวงชะตานี้ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิด ครับผมเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว The Sun บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านนับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ครับจะทำอะไรก็คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบว่าดวงชะตานี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดังขอทำนายว่าดวงนี้กับของเก่ากลับมาจะรวยเป็นเศรษฐี ครับผมบางทีอาจจะฝันถึงเรื่องราวต่างๆต้องไปขุดสมบัติหลังบ้านขึ้นมาครับสมบัติฝังเอาไว้ ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ครับผมท้ายคลิปรับฟังครับผมดวงชะตาของชาวราศีธนูต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาชาวราศีธนูประจำเดือนนี้ เดือนนี้เปรียบเสมือนการเดินทางสู่ดินแดนใหม่สำหรับชาวราศีธนู ดวงดาวส่องแสงนำทางให้คุณก้าวเข้าสู่บทใหม่ของชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาส และความเป็นไปได้มากมาย ราวกับนักเดินทางที่ถือแผนที่ในมือแล้วเตรียมพร้อมจะสำรวจดินแดนที่ไม่เคยเหยียบย่าง พลังงานของเดือนนี้จะช่วยเหลือให้คุณมองเห็นเส้นทางที่ชัดเจนขึ้น ด้านการงานเส้นทางแห่งความสำเร็จเริ่มเผยโฉม การงานในเดือนนี้เปรียบได้กับนักธุรกิจที่กำลังเจรจาข้อตกลงสำคัญ คุณจะพบว่าโครงการที่เคยติดขัดเริ่มเห็นแสงสว่าง ความคิดสร้างสรรค์ที่สะสมมานานจะถูกปลดปล่อยออกมา ทำให้คุณสามารถนำเสนอแนวคิดใหม่ๆ ที่ทำให้เหล่าเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาประทับใจ หากคุณทำงานเป็นพนักงาน จะมีโอกาสได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายมากขึ้น ซึ่งแม้จะดูน่ากลัวในตอนแรก แต่กลับเป็นโอกาสทองที่จะพิสูจน์ตัวเอง เหมือนกับนักปีนเขาที่เจอหน้าผาสูงลิบ แต่เมื่อขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้ว จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่งดงามเหนือความคาดหมาย สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เดือนนี้คือช่วงเวลาที่เหมาะสมในการขยายฐานลูกค้า การนำเสนอสินค้าหรือบริการใหม่ จะได้รับการตอบรับที่ดี แต่ควรระวังการตัดสินใจที่เร่งรีบเกินไป ให้เวลาตัวเองในการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด ก่อนเหมือนกับนักเดินทางที่ศึกษาแผนที่ให้ดีก่อนออกเดินทาง ในช่วงกลางเดือนจะมีข่าวดีเกี่ยวกับโครงการที่คุณใส่ใจมานาน อาจเป็นการได้รับอนุมัติงบประมาณ หรือการได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารระดับสูง การสื่อสารที่ทำงานจะราบรื่นกว่าที่เคย คำพูดของคุณจะมีน้ำหนักและสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นได้ง่ายขึ้น ด้านการเงิน คลื่นลูกใหม่แห่งความมั่งคั่ง การเงินในเดือนนี้เปรียบเสมือนสายน้ำที่เริ่มไหลเข้าสู่แอ่งน้ำที่แห้งแล้งมานาน รายได้จากแหล่งต่างๆ จะเริ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน โบนัส หรือแม้กระทั่งรายได้พิเศษจากงานอดิเรก หากคุณเคยลงทุนไว้ในอดีต ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุนหรือการลงทุนอื่นๆ เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่เห็นผลตอบแทนที่น่าพอใจ แต่อย่าเพิ่งรีบดีใจ ควรพิจารณาว่าจะถือต่อหรือขายออกในเวลาที่เหมาะสม เหมือนกับเกษตรกรที่รู้ว่าควรเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ เพื่อผลผลิตที่ดีที่สุด สำหรับการออมเงินเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมในการวางแผนการเงินระยะยาว การซื้อประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพ จะเป็นการตัดสินใจที่ฉลาด เพราะจะเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับอนาคต อย่างไรก็ตามควรระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช่น การซ่อมแซมบ้านหรือค่ารักษาพยาบาล การมีเงินสำรองไว้จึงเป็นสิ่งสำคัญ เหมือนกับเก็บน้ำไว้สำหรับฤดูแล้ง การลงทุนในการศึกษาเพิ่มเติม หรือการพัฒนาทักษะใหม่ๆ จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในเดือนนี้ เพราะจะส่งผลต่อรายได้ในอนาคตอย่างแน่นอน ด้านความรัก บทใหม่แห่งหัวใจ สำหรับคนโสด ประตูแห่งความรักกำลังเปิด เดือนนี้เป็นเหมือนฤดูใบไม้ผลิของหัวใจสำหรับชาวราศีธนูที่ยังโสด โอกาสในการพบเจอคนพิเศษมีสูงมาก โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน อาจเป็นการพบกันในงานสังสรรค์ของเพื่อน การประชุมทางธุรกิจ หรือแม้กระทั่งในการเดินทางท่องเที่ยว คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณอาจเป็นคนที่มีความคิดเหมือนกัน มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน และสามารถทำให้คุณรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจ เหมือนกับการพบเจอคู่เดินทางที่มีจุดหมายปลายทางเดียวกัน แต่อย่าเพิ่งรีบลงข้อสรุปหรือตั้งความหวังสูงเกินไป ให้เวลาตัวเองในการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป การรีบร้อนอาจทำให้พลาดโอกาสดีๆไป เหมือนกับการชิมอาหารจานใหม่ ควรลิ้มรสช้าๆ เพื่อจะได้ซาบซึ้งในรสชาติอย่างแท้จริง หากคุณใช้แอปพลิเคชันหาคู่ เดือนนี้จะมีโอกาส match กับคนที่น่าสนใจมากขึ้น แต่ควรระวังการสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ความจริงใจจะดึงดูดคนที่เหมาะสมมาหาคุณมากกว่าการแสดงเป็นคนอื่น สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งขึ้น คู่รักที่มีอยู่แล้วจะพบว่าความสัมพันธ์ในเดือนนี้มีความลึกซึ้งมากขึ้น การสื่อสารจะเปิดเผยและตรงไปตรงมากว่าที่เคยทำให้ทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้น เหมือนกับการได้อ่านหนังสือเล่มโปรดซ้ำอีกครั้ง แต่กลับพบรายละเอียดใหม่ๆ ที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน หากเคยมีปัญหาหรือความขัดแย้งค้างคาอยู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการคุยกันอย่างเปิดใจ ความเข้าใจที่เกิดขึ้นจะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น เหมือนกับต้นไม้ที่ผ่านพายุมาแล้ว จะมีรากฝังลึกและแข็งแรงมากขึ้น สำหรับคู่รักที่คิดว่าจะก้าวไปสู่ขั้นต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการมั่นแต่งงานหรือการมีลูก เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการคุยกันเรื่องอนาคต ดวงดาวส่องแสงให้เห็นภาพความสุขที่รอคอยอยู่ข้างหน้า อย่างไรก็ตาม ควรระวังการใช้อารมณ์มากเกินไปในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ ความรักที่แท้จริงต้องมาพร้อมกับเหตุและผล ให้เวลาตัวเองในการคิดและวางแผนอย่างรอบคอบ การเดินทางร่วมกันในเดือนนี้จะสร้างความทรงจำที่สวยงามและช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ไม่จำเป็นต้องเป็นการเดินทางไกล แม้แต่การไปเที่ยวใกล้ๆบ้านก็สามารถสร้างช่วงเวลาพิเศษได้
สรุป เดือนแห่งการเติบโตและความเปลี่ยนแปลง เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีธนูจะได้สัมผัสกับพลังงานบวกที่หลากหลาย ทั้งในด้านการงาน การเงิน และความรัก ทุกอย่างดูเหมือนจะเดินไปในทิศทางที่ดี แต่สิ่งสำคัญคือการรู้จักใช้โอกาสที่มีอย่างชาญฉลาด ความสำเร็จในเดือนนี้จะมาจากการที่คุณกล้าก้าวออกจากเขตความสะดวกสบาย กล้าลองสิ่งใหม่ และเปิดใจรับฟังคิดเห็นของผู้อื่น เหมือนกับนักเดินทางที่เปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ จะได้พบเจอสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่เคยคาดคิด จงจำไว้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการได้สิ่งที่ต้องการทั้งหมด แต่มาจากการรู้จักชื่นชมและขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่แล้ว เดือนนี้จงเปิดใจรับความงดงามของชีวิต และปล่อยให้ดวงดาวนำทางสู่ความสุขที่คุณสมควรได้รับ
ดวงชะตาชาวราศีธนูประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีธนูจะได้สัมผัสกับความเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นในหลายด้านของชีวิต เหมือนกับนักเดินทางผู้กล้าหาญที่กำลังจะเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ พลังงานของเดือนนี้จะนำมาซึ่งโอกาสทองที่รอคอยมานาน แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายที่จะทดสอบความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นของคุณ ลักษณะเฉพาะของชาวราศีธนูในเดือนนี้จะเปล่งประกายออกมาอย่างชัดเจน คุณจะรู้สึกมีพลังและความมั่นใจมากขึ้น เหมือนกับลูกศรที่ถูกเหยียดออกจากธนู แล้วพุ่งไปสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำ ความเป็นผู้นำที่อยู่ในตัวคุณจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ทำให้คุณมีความกล้าหาญในการตัดสินใจ และลงมือทำในสิ่งที่เคยลังเลอยู่ ด้านการงาน ในด้านการงาน เดือนนี้เปรียบเสมือนการเปิดประตูสู่ดินแดนแห่งความสำเร็จที่คุณฝันไว้ หากคุณเป็นพนักงานประจำ คุณจะพบว่าผู้บังคับบัญชาเริ่มมองเห็นความสามารถของคุณมากขึ้น เหมือนกับดวงดาวที่ส่องแสงสว่างในค่ำคืน งานที่เคยดูซับซ้อนจะกลายเป็นเรื่องง่าย และคุณจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ตอนต้นเดือนอาจจะมีความกดดันจากปริมาณงานที่เพิ่มมากขึ้น แต่อย่าเพิ่งท้อใจ เพราะนี่คือสัญญาณที่ดีที่บอกว่าคุณกำลังได้รับความไว้วางใจ เหมือนกับนักรบที่ได้รับภารกิจสำคัญจากกษัตริย์ ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณเริ่มเห็นผลงานของความพยายาม อาจมีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือเพิ่มเงินเดือน สำหรับผู้ประกอบการ เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมกับการขยายธุรกิจ เหมือนกับการหว่านเมล็ดพืชในดินที่อุดมสมบูรณ์ หากคุณมีแผนการลงทุนใหม่ๆ หรือต้องการเปิดสาขา ช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุด แต่ต้องระวังอย่าตัดสินใจเร่งรีบเกินไป ควรวางแผนอย่างรอบคอบ สำหรับคนเป็นฟรีแลนซ์หรือทำงานอิสระ เดือนนี้จะมีโปรแกรมใหม่ๆเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับสายน้ำที่ไหลเวียนไม่หยุด ลูกค้าเก่าอาจกลับมาใช้บริการอีกครั้ง และมีโอกาสได้รับการแนะนำจากปากต่อปากทำให้ฐานลูกค้าขยายตัวมากขึ้น ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้เปรียบเสมือนฤดูเก็บเกี่ยวที่รอคอยมานาน หลังจากที่คุณได้อยากหว่านและดูแลต้นกล้าแห่งความมั่นคงทางการเงินมาอย่างยาวนาน ช่วงต้นเดือนจะเริ่มเห็นผลตอบแทนจากการลงทุนหรือการออมที่ผ่านมา เหมือนกับการเปิดตู้เซฟ แล้วพบกับขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ เงินเดือนหรือรายได้ประจำจะมีเสถียรภาพมากขึ้น และอาจมีรายได้พิเศษเข้ามา เช่น โบนัสจากงาน ค่าคอมมิชชั่น หรือผลตอบแทนจากการลงทุนเก่าๆที่เคยลืมไป เหมือนกับการค้นพบเหรียญทองในสวนหลังบ้านที่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ อย่างไรก็ตามควรระวังการใช้จ่ายอย่างผุดพอง เพราะช่วงกลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเข้ามา เช่น ค่าซ่อมแซมบ้าน ค่ารักษาพยาบาล หรือค่าใช้จ่ายจากเหตุการณ์ไม่คาดฝัน จึงควรเก็บเงินสำรองไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ เหมือนกับการสำรองน้ำไว้ในถังในยามแล้ง สำหรับการลงทุน เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับการลงทุนระยะยาว เหมือนกับการปลูกต้นไผ่ที่จะเติบโตช้าๆ แต่แข็งแรงและยั่งยืน หลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชคหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ควรเลือกการลงทุนที่มีความมั่นคง และสามารถเห็นผลได้ในระยะยาว ด้านความรัก สำหรับคนโสด ความรักในเดือนนี้เหมือนกับดาวเหนือที่ส่องแสงนำทางในความมืด ชาวราศีธนูที่ยังโสดอยู่ จะพบว่าความรักกำลังเข้ามาหาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด เหมือนกับการเจอคนสำคัญในสถานที่ที่ไม่เคยคิดว่าจะเจอ อาจเป็นในการทำงาน ในคอร์สเรียน หรือแม้แต่ในร้านกาแฟที่แวะไปซื้อเครื่องดื่มปกติ ช่วงต้นเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะสมกับการออกไปพบปะผู้คนใหม่ เหมือนกับการเปิดประตูบ้านและเชิญแสงแดดเข้ามา คนที่จะเข้ามาในชีวิตอาจเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคนที่เคยสนใจ อาจเป็นคนที่เงียบขรึม แต่มีเสน่ห์ลึกลับ หรือคนที่มีความสนใจในเรื่องศิลปะ ดนตรีหรือปรัชญา การสื่อสารจะเป็นกุญแจสำคัญในเดือนนี้ อย่าเพิ่งเข้าหาเร็วเกินไป ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้งก่อน เหมือนกับการอ่านหนังสือเล่มหนึ่งอย่างช้าๆ เพื่อเข้าใจในเนื้อหาที่แท้จริง ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เริ่มลึกซึ้งขึ้น และอาจมีการสารภาพรักกันในช่วงปลายเดือน สำหรับคนโสดที่มีคนที่สนใจอยู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการก้าวเข้าไปใกล้ชิดมากขึ้น เหมือนกับการก้าวข้ามสะพานที่เชื่อมระหว่างสองฝั่งแม่น้ำ แต่ต้องระวังอย่าเพิ่งรีบเร่งเกินไป ควรปล่อยให้ความรู้สึกเติบโตขึ้นอย่างธรรมชาติ สำหรับคนมีคู่ ชาวราศีธนูที่มีคู่ชีวิตแล้ว จะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงของการเติบโตร่วมกัน เหมือนกับต้นไผ่สองต้นที่เติบโตขึ้นเคียงข้างกัน ความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงและลึกซึ้งมากขึ้น หากเคยมีปัญหาใดๆ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะสมกับการคุยกันอย่างเปิดใจ ช่วงต้นเดือนอาจจะมีการเถียงกันเล็กน้อยเรื่องการเงินหรือการวางแผนอนาคต แต่อย่าเพิ่งกังวล เพราะนี่เป็นกระบวนการที่จำเป็นเพื่อให้ทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้น เหมือนกับการขัดเงาเพชรให้เปล่งประกายยิ่งขึ้น ควรใช้ความอดทนและการรับฟังซึ่งกันและกัน ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่หวานหวานเหมือนกับได้เดินด้วยกันในสวนดอกไม้ที่บานสะพรั่ง อาจมีการเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันหรือทำกิจกรรมพิเศษที่สร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกัน การสื่อสารจะดีขึ้นและเข้าใจกันมากขึ้น สำหรับคู่ที่คิดจะมาแต่งงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการวางแผนและหารือเรื่องอนาคตร่วมกัน เหมือนกับการวางผังสำหรับการสร้างบ้านหลังใหม่ ควรคุยกันอย่างจริงจัง เรื่องการเงิน ครอบครัวและเป้าหมายในชีวิต สำหรับคู่ที่มีลูกแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่ครอบครัวจะมีความอบอุ่นเป็นพิเศษ เหมือนกับบ้านที่มีไฟผาอบอุ่นในคืนที่หนาวเย็น อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับเด็กๆ เช่น ผลการเรียนที่ดีขึ้น หรือความสำเร็จในกิจกรรมต่างๆ คำแนะนำสำหรับเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีธนูควรเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และกล้าที่จะออกจากกรอบเก่าๆ เหมือนกับนกที่บินออกจากรังเพื่อสำรวจท้องฟ้าใหม่ ควรใช้พลังงานที่เพิ่มขึ้นนี้ ในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับตนเองและคนรอบข้าง ในด้านสุขภาพ ควรใส่ใจการออกกำลังกาย และการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพราะพลังงานที่เพิ่มขึ้นนี้ จะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงรองรับ เหมือนกับเครื่องยนต์ที่ต้องการน้ำมันที่ดี เพื่อทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเรียนรู้ที่จะสมดุลระหว่างการไล่ตามความฝัน และการใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มีความสุข เหมือนกับการเดินบนเส้นทางที่ชัน แต่ยังคงมองเห็นทิวทัศน์งามรอบข้าง ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่แค่การไปถึงจุดหมาย แต่เป็นการเรียนรู้และเติบโตในระหว่างการเดินทาง เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีธนูจะได้รับการพิสูจน์ว่าความเชื่อมั่นในตนเองและความมุ่งมั่นที่มีอยู่นั้น สามารถพาไปสู่ความสำเร็จได้จริง เหมือนกับลูกศรที่ปล่อยออกจากธนู แล้วพุ่งไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างแม่นยำ